ครับสวัสดีครับผม วันนี้พาคุณยายนะครับ มาเกี่ยวหญ้านะครับผม เขตเขาไม้แก้วนะครับผม อยู่แถวเขาไม้แก้ว มีที่ของเท่าแก่ หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ เห็นเขาไถไว้ เยอะแยะกันไปหมดนะครับ เยอะแยะกันไปหมด ถ้าเราเอ่ยว่าตรงนั้นตรงนี้ก็ เพื่อนชาวช้างก็รู้กันหมดเลยนะครับผม แค่เราพูดว่า เขาไถไว้แล้วปลูกต้นไม้อย่างนี้เขาก็รู้แล้ว ครับผม ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ตรงไหนกันนะครับผม เยอะแยะกันไปหมดนะครับผม นี่แหละครับผมคะแนนที่ได้จากพ่อพ่อแม่แม่ที่โอนเข้ามาช่วยเหลือน้องๆ ก็จะนำไปเติมน้ำมันนะครับผม มาหาตัดหญ้าอย่างนี้แหละครับผม เพื่อให้น้องๆได้กินได้ทานกันนะครับผม ก็อยู่แถวภาคตะวันออกนี่อาหารก็ไม่อดกินเท่าไหร่นะครับผมพอมีกิน กันนะครับผมแต่ถ้าอยู่แถวบ้านเราก็ คงไม่มีกันอย่างนี้นะครับผม นั้นแล้วเราจึง จากนี้ไปไม่ได้เราต้องอยู่อาศัยอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อ มีอาหารให้ น้องช้างของเราได้กินกันนะครับผม แม้ว่าจะคิดถึงบ้านขนาดไหนนะครับผม ก็ต้องจำใจสู้เพื่อ น้องช้างของเรานะครับ ถ้าหากไปที่บ้านไม่มีอาหารให้เขากินสมบูรณ์อย่างนี้ก็คงจะคิดหนักนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับ ถึงเราไม่มีอะไร ก็สู้ๆกันไปนะครับผม สู้เพื่อน้องช้างของเรานะครับผม วันนี้ก็ ควานน้องโมน้องตายนะครับ ผมก็มากันนะครับสองตายายนะครับ วันนี้นะครับ เราก็อัปเดตนะครับ ยายก็เกี่ยวกันไปนะครับ ผม <laughs> ก็ไม่ค่อยจะได้เยอะกันแล้ววันนี้นะครับ ผมเพราะว่า เรามัวแต่อัปเดตนะครับ ไปเสียงตับๆเลย
ยายก็เหนื่อยแล้วนะ เรามาเกี่ยว
ตัดลง ต่ำๆเลยนะครับ ถึงดินเลยเพราะว่า เป็นหญ้าเกิดใหม่กระไถแล้วก็เกิดใหม่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ผม อยู่ที่เขาไม้แก้วนะครับ เราไม่กล้าจะเอ่ยบอก ตรงที่นะสถานที่ <laughs> เพราะว่า ถ้าเอ่ยออกไปแล้วก็ รับรองว่ารู้กันหมดเลยนะครับผม
ตังที่สมัคร
ก็มีเยอะแยะกันไปหมดนะครับหญ้า ฝนตก แถวนี้ฝนตกดีนะครับผม เมื่อวานเมื่อก่อนก็ตกนะครับ ตกกัน
กระตุกร้อย
ครับตกแล้วก็ทีนี้หญ้าก็เกิดนะครับ ที่เขาไถไว้นะครับ ที่เขาไถไว้ก็เกิดขึ้นมาใหม่ ดูสิครับหญ้ากอสวยๆเลย น้องช้างของเราก็คงจะได้กินนะครับผม อร่อยกัน เพราะคะแนนที่แม่ๆมอบผลไม้มาให้แล้วก็เราก็จะสะสมเอามาเติมน้ำมันหาตัดหญ้าอย่างนี้นะครับ น้องช้างของเราก็จะได้กิน อย่างอร่อยอร่อยนะครับ หญ้าก็ยังมีเยอะอยู่นะครับผมเนี่ย แต่มันอยู่ไกลนะครับผม อยู่ไกลต้องใช้ค่าน้ำมันมาเยอะเยอะพอสมควรนะครับผม ถึงจะไกลขนาดไหนเราก็ต้องมากันนะครับผม เพื่อให้น้องช้างของเราได้มีกิน ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าๆค่ะ
สวัสดีครับ